บลิงทั่วโลกฮือฮาภาพเซตใหม่เจนนี่BLACKPINK เซ็กซี่จนละสายตาไม่ได้ ปล่อยภาพเซตใหม่ๆออกมาให้ได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องเลยล่ะค่ะสำหรับแบรนด์ชุดชั้นในชื่อดังระดับโลกอย่างคาวินคายที่ก่อนหน้านี้ได้แต่งตั้งเจนนี่BLACKPINK เป็น Global Ambassador ไปเมื่อซีซั่นก่อนแถมเจนนี่นั้นยังได้สร้างความฮือฮาได้ไม่น้อย และล่าสุดวันนี้ สามสิบเอ็ด สิงหาคม คาวินคายได้มีการปล่อยภาพถ่ายแบบชุดชั้นในของเจนนี่ออกมาให้ได้รับชมกันอีกครั้ง ก็ทำเอาบรรดาบลิงทั่วโลกถึงขั้นหัวใจแทบวายเลยก็ว่าได้ ด้วยความที่สาวเจนนี่นั้นเป็นผู้หญิงที่มีเซ็กแอปเพียวสูงอยู่แล้ว และเมื่อมาถ่ายแบบแบบนี้ทำให้เธอนั้นดูมีเสน่ห์เพิ่มขึ้นไปอีก